เรือเกม Dead Man ไม่ได้นานเลยวันนี้ What the fuck นี่อะไรเนี่ย เอ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย ใช้อะไรต้องใช้คูปองเหรอ คูปองอ๋อ ทุกคนครับผมจะลองมาเล่นดูนะครับ เอ้ยเอาทุกคนตอนนี้เข้ามาเล่นกันดีกว่า อะไรวะเนี่ย ว้าว ว้าวโอ้ยไอ้ไอ้โอ้ยไอ้โอ้ยไอ้ไอ้โอ้ยไปไกลไปไกลโอ้ย ตัวว้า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 วต้องตี โอ้ยฟ้าผ่าด้วย อ้าว โอ้ ไอ้แสบเว้ยเลยโอ้ย มือมันยากเกินไปอ่ะโอ้ อ่ะเดี๋ยวค่อยเล่นถ้าใครอยากให้ผมเล่นคอมเมนต์นะฮะ ด่านใหม่เลย เรามาเล่นกลับมาสู่โลกความจริงกันดีกว่า เมื่อวานเราเล่นมาถึงด่านนี้ใช่ไหมทุกคน ถึงด่านนี้ มา กันเลย chapter 8ถึง1มา ไปกัน วู้ฮู้ อะไรไม่เคยเห็นคนเหรอ เรียบร้อย หมดตี้ ไม่หมด ของด้วย เอามาเลยไม่กลัวเว้ย เอามาเลยไม่กลัวไม่กลัวผมมีอาวุธเว้ย อะไรอยู่นี่นี่ โอ้ยมีของดี ช้อปปิ้งอ่ะ มีอะไรบ้างไม่มีโหไม่มี มึงกล้าตีกูเหรอ เจอกูหน่อย โห อะไรนะ โอ้ต้องใช้ปืนนะอย่างนี้เอาตีกูตีกูเลย รัวรัวโอ้ยเบิด อร่อยทำขี้ซะเกิน โอ้เดี๋ยวนี้ โอ้เก็บเหรียญเก็บเหรียญโอ้ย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  เหรียญเยอะดีนี่ เหรียญนี่โคตรเยอะเลย ชิปอยู่เบ ชิป โอเค โดนน้ำไม่ได้ลืมไป ว้าวสวยอู้ดาวกระจายอู้ อู้อู้บอส ไม่ใช่บอสดิ เอาเดินนะคะโอ้ยเป็นอะไรนะ ส้นตีน มาเข้ามาเลยเข้ามาเลย เป็นอะไรวะ ไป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 ไกลๆ มาดิมาดิมาได้พงวัวกันหนู เมตัวเดียวเก็บหมดตีอ่ะ แต่ก็จะเอามาทำไมไม่ได้ใช้เนี่ย หลบได้ อยู่หลังคาบ้าน หนู โอ้ยตีกูอีกเว้ย มากันเลยโอเคอยู่ มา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 ไอ้มันลูกกูเว้ยก็ใจ โหยพวกอ่อนเลย ใครเลือกเกมนี้มาบอกด้วยบอกด้วย ไม่เคยไม่ตายสักนิดเลยเมื่อกี้ เนื่องจากเราไม่ตายแล้วเราจะเป็นอมตะ อมตะโอ้ย อ่ะ พลังแห่งอมตะอมตะ ไม่ตายไม่ตายไม่เจ็บไม่มีเลือดลดเลยอ่ะโคตรเก่งโอ้โหตัวไหลกูไม่เซ็งเนี่ย กูปืนซอง ไอ้พวกปืนซองอ่ะไม่ต้องกลัวมันเพราะว่ามันทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว ไม่หรอกปืนมันสั้น damage ก็ไม่ได้แรง ไปกันมีอะไรไหม นี่ไงว่าแล้วมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ของนะ ดูกระชา มา อะไรของมึงเนี่ย อ่ะตีดาวหนึ่งเพิ่มโอ้ย โอ้ยเอามึง อ่ะถึงด่านเนี้ย พอถึงด่านต่อไปจะไม่ได้สู้กับบอสอะ บอสที่น่าเกรงขาม ยอดบอสบอสโคตรบอกโคตรโคตรโคตรอภิมหาความบอสเฮ้ย เฮ้ยอยู่ทำร้ายประชาชนไอ้มึงเห็นนองกองนี่คือมันตายจริงเว้ย มีไหมไม่มีหรือเปล่า ต้องเสียงโอ้ยสัตว์สัตว์ เฮ้ยโอ้ยกล้าตีกูเหรอมึงกล้าตีกูเหรอ ตุยตุย ตุยตุยตุย ตัวนะดูเนี่ยฮะ คือกูจะทำอย่างนี้ฮะ โอเค ใจแดงโอ้ พวกมึงมาทำไมกันเนี่ยโอ๊ยตีกูอีก เข้ามากันเลยกูไม่กลัวกูไม่แคร์หรอก ให้ถามว่ากูแคร์ไอ้สัส เอามึงตีมึงตีกู มึงตีกู ตายไปเลยเด็กปี ก็ไปขึ้นข้างบนหาหอยกัน มาเอามาทำไมมันหลอกคนเว้ย เกมนี้ โอ้ย เกมนี้ไม่กูคันจมูก มาเวลเกมบอกเวลกูเอง โอเค โอ้ย เอาวะมึง ตัวเออตัวอะไรอ่ะเอ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเฮ้ยแม่งเลย ไอ้สัตว์เลย อู้ว้าวสวย ปืนจะเท่ เอาตัวนี้ ต้องฆ่าตัวปืนก่อนไอ้ตัวเนี้ยมันต้องยิงได้แน่นอน เชื่อได้ ตายเว้ยเงินดีว่ะ ดูตายไป เจอลูกกระสุนมาแล้วกูมึงก็กลายเป็นปุ๋ยอะ กูตายเอ้ยเหลือหรอวะ ตัวอะไรเนี่ย ไม่ดิตัวอะไรไม่มึงใครเออ ไม่ มันเป็นตัวอะไรไม่ มันเป็นใครไม่มันต้องการอะไรกับกูเดี๋ยว คลิปนี้มาต่อ EP 2เนี่ยไอเกมเนี่ย ไม่ถ่ายนาน โหอะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้โห มันจะมากองมาอยู่เป็นกลุ่มอะ โอ้ย เอามึง เออเห็นแน่ โอ้ย โอ้ยเหนื่อยใจ เอ้ย รู้สึกง่วงมาดิรู้สึก ไม่อยากอัดคลิป ไม่อยากอัดนะแต่จิตใจแบบ ขี้เกียจอ่ะ ก็ขอโทษด้วย โอ้ครับ รับสักเกินน่ะ ขอสักหยอหน่อยอ่ะโอ้ย อยากได้เยี่ย อยากได้ข้างบนเมื่อกี้ ทำไงอ่ะ เอาไงอ่ะ ทำไงอ่ะทำไม่เป็น โอ้ยจะจบกับ เอ้ย เย้ยเรียนรู้ไปเอาแล้วเอ้ยเน่าโง่ไอ้แสบ บอสไงอันนี้ วู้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 ลูกสองสู้กับหมัดไม่ได้แต่กูเว้ยโง่อย่างกูหลบด้วยสัตว์ เอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวจบโดนโอ้ยกูที อยู่อยู่ใจอยู่ โอ้ยบทตี เอาซะกูซีดดิ ไปกันต่อ ไม่รู้ถึงด่านไหน แต่รู้ว่าต้องไปกันต่อ ตายแล้วปะ เอา ที่ทำแม่งก็ไม่มีไอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยโก ไม่รู้ได้ไงวะเมื่อกี้เห็นตัวนั้นไหม โอ้ง่าย easy โอ้ย ตั้งตัวไปเลยวะ โอ้ ด่านนี้ก็ง่ายแต่ยาว แต่ไม่เป็นไร เราสามารถอยู่ต่อได้เมื่อไหร่ตรงนี้เนี่ย เข้ามาดิ เอาไปเอาไป เตรียมตัว ชาร์จ เกมนี้ก็มันเหมือนกันนี่เอาต่อยกูเหรอ เกมก็ด้วยต่อยกูอีก โอ้ยกลัวกลัวเนี่ย ตกไปดิ ครับไม่เคยที่รับไม่เคยเห็นมาก่อนเลย คันวะ คันเห็บหมาไม่ยังไงวะ ตกใจเมื่อกี้ทำไมตกใจทำไม ไม่เคยเห็นคนยังไง คนน่ะที่มีลูกตาสองข้างอ่ะไม่เคยเห็นหรอ ยิงด้วย ตัวปืนนั้นรำคาญสุดแด้ ว่าแล้ว วิ่งเหี้ย มันดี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  ดีกว่าแกตาแกไกลๆกูเอา ใช้ปืนมึงใช้ปืนไปเด้อเดี๋ยวกูใช้หมัดเป็น ปืนโคตรเยี่ยมแต่หมัดโคตรเยี่ยมเว้ย เพื่อมึงเป็น OP แม่มึงดูหมัดกูก่อนเสร็จ กูก็ตีมึงถึงอาร์ฟอร์เมอร์แค่นี้มึงก็ตายแห่แล้วอ่ะโอ้ยที่รับเจอด้วยอ่ะ นี่กูไปยิงอะไรกับน้ำเนี่ย ลงไป หาแม่มึงไง เลือกจะตายแล้วเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ลืมบอกว่าเราจะไปอมตะดีกว่าโอ้ยกูลืมได้ไงเนี่ย โอ้แอปเปิ้ลเนี่ย ทำไมวะอุ้ย โอ้โหมันพาพร้อมมันการฆ่ากูเลย อู้อู้อู้ ปุ้ยกูไม่ได้เลยสิปุ้ยกูไม่ เอา ไม่โดน กูตกเลยฮะ อุ้ยอุ้ยเราจะคิดเหมือนกันคนฆ่าได้เสร็จโคตรเยอะ ยังมาเจออีกอุ้ยตายแล้วอ่ะ ให้กูพักเถอะ ต่อยอ่ะต่อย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 ตุ๋ยหลังตุ๋ยหลังตุ๋ยตุ๋ยก็จะตุ๋ยเปล่าตุ๋ยตุ๋ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ของดีมีคุณภาพ อะไรไหนดูดิ มีอะไร เฮ้ยสเปรย์ด้วยโอ้โหเท่ โอเคเราจะ เอ้ย โอ้ยเคมีหุ่นยนต์ด้วยโว้ ไปกัน ชิวยูชิวยูชิวยูเฮ้ยเห็นขนไงเว้ย นี่ตกใจอะไรวะตกใจอะไร มันปัญญาอ่อนไอ้เนี่ย ชิบซ้ายชิบขวา เก็บได้อีกโอ้ยอย่าเดินพรโยม เงินเขาไม่ไว้เก็บไม่ใช่ไว้เด็ก ไปกัน เก็บเงินเก็บเงินเองเก็บเงินเองเก็บเงิน เก็บเงินไปใช้ตังค์นี่เพื่อว่าไปซื้อของแดก มีนี่มาว่ายัง เกือบเริ่มเกือบ หู นิ้วยืมือดีกว่า โอ้ยโอ้ยอ่ะโอ้ยเจ็บเจ็บ มา สองรุมหนึ่งกูคือที่หนึ่งเว้ยไม่ใช่กูเออกระตุกกระตุกเอ้ย เออหาวะมึง เอาแยะเฮ้ยรำคาญแบบนี้ว่ะ เอา มึงเอออะไรมึงเอออะไร เอามึงเอออะไร เอา เลือดกำเดาไหลวิซี่ ขาเก๋ไม่มีเลือดได้ไงวะขนาดเห็นคนงองเหี้ย กองงองตายไม่มีเลือดเร็วโหไม่สะใจอ่ะในติดเดือนน่ะดู ไป ขี่รับเลยแล้วก็สู้กูไม่ได้เบื่อมาใหม่อ่ะ โหเอ้ยโยนนะมึงโยนมาด้วย โยนมือนะแม่มึงโยนมามึงก็ลงมือกับมันเลย